สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้นห้าสิบบาทนะครับ หมายถึงอะไรนะ
แบทแมนจะเล่นได้เหรอแบทแมนอะ
เล่น
ไอ้
ไม่รู้
ไอ้ไข่นี้อ่ะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีมันก็เล่นได้บางทีไม่เล่นได้
มันมันเปลี่ยน มันมันปรับใหม่อะถ้ามันปรับใหม่มันอาจจะ อาจจะยังเล่นไม่ได้มั้งหรือไง
แต่มันไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ฮีโร่ใหม่นะไข่นี้อ่ะ
ใช่มันไม่ใช่ฮีโร่ใหม่ด้วยไงประเด็น มึงคิดไงก็กลับไปเล่นโหมดธรรมดา
มา
เออมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้ใครพิมพ์อะไรวะเมื่อกี้ใครพิมพ์อะไร
กูได้ใครเนี่ยเตียวเตี้ยน ไม่เอา ไอ้ที่กูได้ลีลูน่า เปลี่ยน เปลี่ยน
อ้าวกดดูไม่ทันช่างแล้วกัน ช่างกิโล
ไอ้กูได้กิ๊กกูได้กิกซี่แบบแรงระเบิดตูด
ระเบิดตดเลยไง
どう？
เด้อ
เปลี่ยนดีกว่าวะ
しっかり焼き付けた？
ไอจิมันกันนะเฮ้เฮ้
八百万の神よ、
โอ้โห
我に導
เฮ้ยเดี๋ยว
เปลี่ยนถ้าได้ตัวดีๆก็โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวใครอะไรอะไรสาธุเก้าเก้าเก้าอะไรวะ เทพไปรวมกลุ่มสาธุเก้าเก้าเก้า ไม่เอาไม่ได้
โอ้เพชรกูหมดแล้วไม่ยังไม่ได้ตัวที่ถูกใจเอ้ยได้แล้ว
เอานี้แล้วกันลิเลน่าดีไหมหรือว่าเล่นตัวอื่นดีวะตัวอื่นดิเอาตัวอื่น
เฮ้ย
โอ้โหไม่เอาละ
พาอินจะฟาร์มเหรอ
นี่ดิตัวนี้
ไอ้มูลาเล่นยังไงวะทุกคน
เอ่อไอ้กูไม่รู้ว่าโหมดนี้มันพุ่งกี่ครั้งน่าจะพุ่งสามครั้งวะ ไม่ทันไม่ทันรอตาหน้าก็ได้เดี๋ยวรีห้องถ้าคนมันเยอะ อยากเล่นสร้างห้องแต่คนมันไม่พอแค่หกคนเองหกหกคนไม่อยากสร้าง อยากได้ประมาณสักสิบสิบห้าคน สิบสิบห้าคน เอาแกเน็ตเน็ตเล่นกูแกเน็ตเล่น เน็ตต้องการตอกคุณ
ฝั่งฝั่งคุกเอ็มพิวดาวเลยมั้งเนี่ยเฮียอยู่เป็นชาติเลยมั้ง ฝั่งนานปะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วกูเอาสปินมาทำไมเนี่ยกูอะไรวะเนี่ย สร้างเคซี่ห้องไหม
หลงลืม เฮียมึงว่ามึงเอาสปินมาน้องนิ่มก็เอาสปินมา น้องนิ่มก็บอกจะลืมเปลี่ยน
อะอารัมไอ้นี่เปล่าอารัมโรมป่ะเนี่ยใครวะใครเล่นอ่ะคุณอาไฮไทม์เหรออารัมโรมป่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้เดี๋ยวเล่น mage ให้ เอามี mage อยู่เลยนี่หว่าอันก็กูกูไปเล่นไหนเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะกูไปเล่นมั่วก็ได้อ่ะกูอยู่เลน carry อ่ะอยู่เลน carry อยู่เล่นออกเวทด้วย ตึงๆแกรกดึงตึงๆดึงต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 ึงแอนตึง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  โอ้ยเหี้ยไกลเกินอ้าว พอกูดึงไปอย่างงี้แล้วก็มันก็เป็นงี้เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ ไอ้นี่ทำอะไรวะ
เป็นการแบบสกิล
ฟูฟูซิเลตอะไรวะ อยู่นี่เปล่าเพื่อนจ่าเอ๋ เขินเลย นี่เขินเลยสร้างเคซี่ไหมถ้าคนเยอะอะ มันคือคือมันสร้างได้จริงๆใช่ไหมคืออันนี้ไม่เคยสร้างเลย มันนี่จับปู อ๋อเจ็บ ไม่มีฟิกอะ มีแต่เนี้ย เฮ้ย ไปอะ ยอมฮะ นาตายาขนาดนี้
กูทำอะไรวะ
นาตายาโคตรน่ากลัว
นายาโกงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูตอนฉีดอะยังแรงอะ
ฉีดฉีดอย่างเดียวไม่พอรวบด้วย ไม่โดน
พุ่งผ่านไปเลย
ผ่านไปแล้วฝ่าผ่าไฟแดงไปเลย
เฮ้ย พุ่งไปไหนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
กูขอโทษกูขอโทษ
ตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนะอะไรวะนะนั่นนั่นคืออะไรการไล่กวดเหรอเล่นหนังอินเดียกันเหรอ เฮ้ย
ชิมดูอารัมไหมล่ะอารัมกูว่าหมดเนี่ยโกงสุด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคุกอิมเพลดาว เหี้ยคุกอิมเพลดาวของจริงเลยอะ
ฉันเงาถูกหลอกด้วยเงามายา
ดีจ้าดีจ้าสาวน้อย ขอจุ๊บหน่อยจ้ะ แหมเกือบได้จุ๊บซะแล้ว เจาะแจ๊ะเลยอะ เจาะแจ๊ะ
เจาะแจ๊ะ
ในหมู่
เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะเจาะแจ๊ะ
ใน ในหมู่
เจาะแจ๊ะ
แอก มันไม่แอกแล้ว <laughs> ทะแน่อู้ดูเลือดดูเลือดอู้
กูทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยวุ่นวายจริงอีแบบนี้เล่นธรรมดาก็วุ่นวายแล้วอะ
กูจะมาได้ทันเวลาพอดี
ดูด ตุ้ม
กูทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไร
เฮ้ย มันวิ่งไอ้นี่มันถามลากโซ่ไปทางโซ่เอ้ยย้อนเฮ้ยพลังย้อนวะเฮ้ย เฮ้ย ตายตายวะตาย
แล้วเมื่อไหร่ป้อมเกาะเหลืองมันจะหมดวะเอาเพิ่งตั้งเกมเพิ่งสามนาทีเหรอ
ใช่เพิ่งสามนาทีเอง เราอะเราอะเดินกันไปไวกันเว้ยพวกไอเทมตังเหรียญอะไรเงี้ย กระทืบคีฟทีได้ห้าสิบอะ แล้วก็มีบูธจากเหรียญเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหเกือบสิบอะประมาณเก้าเหรียญนะตอนนาทีไอ้ก็ต่อวีอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะหนีเอาวะสเต็ปสเต็ปปิ้งดรู
เมื่อกี้ยังงงไอ้เหี้ย สเต็กเก็บยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
ดูดูดูเป็นไงดูเป็นไงไม่ต้องรัดไม่ต้องรัดยอมนะบอกยอมไม่ต้องรัด
<laughs> เอาวะ
เฮ้ยมันน้ำหมดกลับมาแบบ
มานี่อยู่กับเราดีกว่า อยู่ต่อได้เลยไหม อย่าไปตัวฉันไปใครมันจะกล้าเข้ากับไอ้อารัมวะเนี่ย
ไม่ใช่ยืนโคตรนาน
โด ด ใบ กระทืบโอ้ยขอโทษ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  ไปแล้ว อ้า มูลาดแบกทีนี้มูลาดโชว์ แต่เป็นชันสแลช
แม่งเออจะตายแล้ว
ชงเชงชงเชงชงเชง
มึงไม่ต้องพูดเลย
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวแก๊กมีสแต็กอะไรขึ้นมาสองอันวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ได้รับโบนัสสองร้อยห้าสิบ เอช พี สูงสุดห้าสิบครั้งโอ้ยเหี้ยมึง buff skill ติดตัวด้วยเหรออะไรอะ ทุกครั้งที่แก๊ก kill หรือ assist ห้าครั้งจะทำให้แก๊กแข็งแกร่งขึ้นสูงสุดห้าครั้ง
ใช่แล้วมันจะมันจะตัวแย่ด้วย เฮ้ยกูกูแย่แล้วทุกคน
ระเบิด เฮ้ยยังไม่แย่มึงยังรอดมึงยังรอดไก่แค่เดิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทุกคนตายกันหมดแล้ว
<laughs> ดึงใครมานี่มีตายแน่เลยตัวหนึ่งอะ อ่ะ
นี่ลบแบบอะไรไม่รู้
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น ขึ้นแม่งเลยอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ขึ้นหมดอะ เอา เอาไอ้คีปไอ้มันม่วงเอา
เฮ้ยกูทำอะไร
<laughs> แล้วนี่อะไรวะ
Ultimate Skill Dimension Slash.
แล้วนี่ทำอะไรเอา เอา มานี่ ไก่จะตายแล้วมึงอะ เอา ไม่ตายด้วย
ไม่ไม่มีทางหรอกเพราะคนโหดไง
เย็ดเค
กูโหดกับมาเขาไม่ค่อยต่างกันหรอก
เอาวะ นี่ยังเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะมะพร้าวดองมะพร้าวแก้วจะโดนป้อมตีตายแล้วมึงอะ
เฮ้ย กูโหดกับมาเขาไม่ค่อยต่างกันหรอกมาเขาไม่ค่อยต่างกันหรอก
เอาวะ นี่ นี่
กูเรียกกูออกมานอกระยะแล้ว อะไรวะ
ดูดอ้าว
โอ้โห
เป็นไง
นายะ นายนายะนี่แบบโคตรทำลายล้างโลกอะ
<laughs> ทำลายล้างโลก แล้วแล้วยอนเออวะแมปนี้กูว่าทำไมยอนมันเบาๆวะ หรือยังไม่เกิดไอ้เชี่ยแต่ของขนาดนี้น่าจะแรงได้แล้วนี่
แรงมันแรงแรงอยู่
ไม่เห็นยิงใครไม่เข้าเลย ลองยิงบาด้าไม่ดูหน่อยอะอยากเห็นนะ โอ้โห
โอ้ยกูแย่งบูกูแย่งบูนี่มาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
แย่งบูยอน
ฟิลเดอร์ซันฟิลเดอร์ซันโชว์หนึ่งที เอาวะพลังอารัมวะเฮียจะสับอะไรมึงวะ
สับลมสับลม สับสับไงเขาเรียกสับสับไว
อ๋องี้นี่เองใช่ปะ เนี่ยอารัมต้องเอากอดสะท้อนมาด้วยอ่ะคือเทลจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้คือแนะนำนะ คือคือจะยืนงั้นไปยาวๆเลยโดน damage สะท้อนถึงเราจะไม่มี damage แต่เราก็ไอ้นี่ได้อยู่อ่ะ กูยิงใครกูได้มาใครวะ
เอาเฮ้ยกูได้กูได้คิวเฉย
กูได้ใครมา ใบ แก๊กเวทไอ้น้องแก๊กเวท แก๊กเวทน้องน้องชายแก๊กเวทมานี่
เฮ้ยกูทำอะไรกูทำอะไร
<laughs> แก๊กเวทไอ้น้องไม่ให้กากเอากากหมดเลย เอาชนะ เป็นไงโอ้โหพลังแก๊กเวท
โอ้ยมีมีอะไรกับแก๊กนี่ก็โคตรสบายแล้ว
การแข่งควรเอาไปใช้นะเว้ยแก๊กเวทอ่ะ จริงๆ
มันไม่มันไม่ค่อยคุ้มเว้ย
คุ้มดูดีกูเล่นเนี่ยชนะเลยเนี่ย มูราดสับ <laughs>
กูนะวันเอก พวกมึงยังกระจอก พวกมึงบ่ต้องเสือก เดี๋ยวมึงถือกูตบ พวกมึงอย่ามาห้าว เดี๋ยวมึงกลายเป็นศพ กูบ่อยากจะวน กับพวกเด็กกระโปก พวกมึงโคตรจะเฟก กูบ่อยากจะนับ มึงควรไปไกลตีน